สนับสนุนโดย
มาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นใช้ศูนย์ธุรกิจบางแค ในการออกสตาร์ททำงานนะครับแต่ว่าทำงานช่วงแรกๆเนี่ยเรียกว่าประสบการณ์เราก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากนักนะทำไปเรียนรู้ไปแต่ทำงานช่วงแรกๆเนี่ยเรามีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงเรียนรู้ยังไงบ้างครับ
เริ่มต้นนะครับ ก็คือที่บ้านหรือที่ห้องเลยนะครับเราฝึกแผนการตลาดและสินค้านะครับ
อ่า ครับ
ใช้แคตตาล็อก
ฝึกกันเองที่บ้านเรา
ใช่ครับ ใช้แคตตาล็อกและกระดาษที่เรามีนะครับ
ฮะ
ก็เขียน เขียน เขียนแผนการตลาด
ครับ
เขียนแล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ แล้วก็ฝึกพูด ฝึกพูด
และ
สองคนนะครับ
คือคุณสุพรรณพูด
ครับ
แล้วก็คุณอ้ำฟัง
ค่ะ
คุณอ้ำพูดคุณสุพรรณฟัง
ครับ ครับ
และต่างคนต่างคอมเมนต์ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์ยังไงบ้างเช่นโอ้ยพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วไม่รู้เรื่อง
เหมือนกันครับ
โอ้งงแล้วก็ต้องแก้ใหม่เอ้ยเราจะวาดวงนี้ดีไหมท่านผู้ชมนี่คือสามีภรรยาที่เขาซ้อมพูดแล้วก็คอมเมนต์ซึ่งกันและกันนะพูดเรื่องอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
ก็คือ
สินค้า
เปิดใจ
สินค้าครับ เปิดใจครับ
เปิดใจ
เปิดใจ
อืม
แผน
มาเข้าแผน
ลองทำสคริปต์ดูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยการสินค้า ปิดการขายด้วยสินค้าบ้าง
อ่า
อืม
นะครับ
ครับ
และ
ทำแบบนี้มาเรื่อยๆอ่ะอัน
ครับ
ใช่ค่ะคู่
นั้นคือเริ่มจากที่บ้านแล้วไง
ครับ
ใช่ค่ะก็พาตัวเองเข้าสู่ห้องประชุม
ต่อครับ
ครับ
ครับ
ที่โรงแรมอินทรานี้ไม่ขาดเลยนะคะก็
ครับ
ก็คือช่วงเริ่มต้นในการทำงานก็ยังไม่มีรถหรอกค่ะ แต่ก็มาที่รถเมล์
ครับ
ตลอดเลยหลังจากที่เลิกงานแล้วก็จัดสรรเรื่องของทุกๆวันอังคารเนี่ยจะไม่เคยขาดที่จะประชุมที่โรงแรมอินทราเพื่อพัฒนาในเรื่องของความรู้
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องของงานพื้นฐานที่จะต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดแผนเรื่องการสาธิตสินค้าเรื่องการจัดประชุมต้องเข้าอย่างสม่ำเสมอ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่อินทานี่บอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยทำงาน Giffarine ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่คิด คิดให้ถูกวิธีนะครับซึ่งระบบสนับสนุนตรงนี้ยอมรับว่ามีประสิทธิภาพมากนะครับ
ครับ
มันเป็นอุปสรรค หลายคนคิดว่าเป็นอุปสรรคในการเดินทาง แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าความรู้จำเป็นต้องเดินทางไปเสาะหานะครับ แต่มันก็คุ้มเพราะว่า
อืม
มันเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราอย่างมากมาย จากการใช้เวลาเดินทางนะครับ
ครับ
ใช้รถเมล์ในการครับ
คือเราคิดว่ามันคุ้มอ่ะ
ครับ
ทำค่ะ
คือเรามองเห็นประโยชน์คือคนเราจะคุ้มไม่คุ้ม
มีแต่ได้กับได้
ขึ้นอยู่กับว่าเรามาเรียนแล้วเราเอาไปใช้หรือเปล่าแล้วเราเอ่อประยุกต์ได้หรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
ถ้ามานั่งแล้วมาจากเขาว่ามานั่งเฉยๆฟังแล้วก็กลับเนี่ย
เราก็ไม่ได้ใช้อะไร
มันก็คงไม่คุ้ม
ใช่ค่ะ
แต่บางคนเขาเล่าออกมาอังคารหนึ่งไปหาเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสน ใช่ไหมฮะเนี่ย
แต่ว่าบรรยากาศก็สำคัญนะครับอินทาจะได้ทั้งบรรยากาศ
ครับ
มีผู้ประสบความสำเร็จเยอะแยะ แล้วก็มีวิทยากร
เจอคน
ใช่ครับ เจอประธานกรรมการ เจอคุณหมอเนี่ยมันทำรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ห่างไกลกับความสำเร็จเลยนะ
มั่นใจ
อยู่แค่นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ความสำเร็จมันจำเป็นต้องอยู่ใกล้กับคนสำเร็จ ผมคิดเสมอนะครับ
ครับ
มันเป็นการกระตุ้นกำลังใจเรานะครับ ผลักออกมานะครับ
ครับ
มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ
อืมความรู้ต้องมาคู่บรรยากาศ
ครับ
ใช่ไหมครับพอเราทำงานไปพัฒนาตัวเองไปแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆในแง่ของการทำธุรกิจเราเริ่มต้นสร้างเครือข่ายยังไงชวนคนกลุ่มไหน และชวนได้เราสร้างเขายังไงบ้าง
ช่วงแรกๆก็กลุ่มเพื่อนเราที่โรงงานนะครับกลุ่มฐานที่ทำงาน
กลุ่มไหนที่ อ่ากลุ่มคนในโรงงานใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วก็มีมีโอกาสจังหวะนะครับ ต้องเข้าไปเปิดใจเรื่องของคำว่าทำความเข้าใจนิดนึง
ครับ
ถ้าศัพท์ก็จะว่าจะเป็นเคสทัศนคติกัน แต่ผมใช้คำว่าปรับความเข้าใจไปให้ในทางเดียวกันก่อน
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าบางคนจะไม่เข้าใจระบบหรือว่าโครงสร้างของงานของเรา
อืม
นะครับ ต้องอาศัยเข้าไปคุยเรื่องของเขาคิดยังไงเขามองยังไงนะครับก็ฟังเขาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับใหม่ๆ
ครับ <laughs> ครับ
ซึ่งประสบการณ์เราก็ยังไม่มีจำเป็นต้องฟังเขาเยอะๆนะครับ
ฮะ ครับ
คำถามที่เขาถามมาแล้วตอบไม่ได้ก็ต้องเข้าประชุมแล้วล่ะ เข้าที่อินทาหาคำตอบ
อ่า
อืม
ถาม upline นะครับ
ครับ
แล้วก็ดูเรื่องของสินค้าที่แคตตาล็อกผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ ครับ แล้วก็คนในโรงงานส่วนใหญ่เราปรับทัศนคติ คนที่เรารู้จักนะฮะ
ค่ะ
ครับ
และอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนส่วนใหญ่ในที่ทำงานของเราเนี่ย เขารู้สึกอยากสมัครทำ Giffarine อยากอยู่กับเรา แล้วก็ใช้สินค้าเหมือนเรากันเต็มไปหมดเลยอ่ะ คิดว่ามาจากสาเหตุอะไร
มาจากแผนการตลาดของ Giffarine ที่มันง่ายอะค่ะอาจารย์
ครับ
มันมันไม่ได้ยากเลยก็คือเราบอกว่าสมัครครั้งเดียวเนี่ยมันตลอดชีพแล้วใช่ไหมคะนอกจากตลอดชีพแล้วมันยังมีผลประโยชน์คืนกลับในในเรื่องของเงินปันผลคืนกลับมานะถามว่าวันนี้ถ้าเลือกได้เราอยากได้เงินปันผลอยู่ที่เท่าไหร่ถามเขาแล้วมันมีวิธีการมันมีวิธีการหนึ่ง
ครับ
สอง สามวิธีการก็คือหนึ่งแหละถ้าทำแบบนี้คิดว่าทำได้ไหมถ้าทำมาได้ก็เราดูแลผู้บริโภคไม่กี่คนหรอกสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแผนการตลาดมันเอื้อตรงที่ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสินค้าที่จำเป็นหมดแล้วซื้อซ้ำรายได้มันมาจากการซื้อซ้ำนี่แหละแล้วก็มีการอพอมีคนสนใจอยากจะทำด้วยกับเราก็มีการ
ครับ ครับ ครับ
coaching มีการประกบมีการติดตามประเมินผลเป็นระยะระยะเหมือนกันค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ในขณะเดียวกันก็เห็นว่าเราเข้ามาสู่ธุรกิจ Giffarine เราก็ได้รางวัลด้วย
ค่ะ
ไอ้รางวัลการแข่งขันที่เราได้รับเนี่ยเห็นว่ากลับเป็นสิ่งจูงใจที่ทำให้คนในที่ทำงานของเราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปกับเราด้วยนั่นมันคือยังไงฮะ
คือหกเดือนแรกนะครับ
ครับ
ก็ junior mini นะครับ ติดเซินเจิ้นฮ่องกงนะครับ แล้วก็ได้อีกมาแสนหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
มันก็เลยเป็นเหมือนกับกระแสนะครับทำให้คนอื่นนี่หันต้องหันมามองนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปน่ะ
อืม
มันได้จริงๆนะครับ
มันเหมือนเราทำงานแป๊บเดียว
ครับ
แต่เราได้ติดท่องเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
กับ Giffarine ได้รางวัล
ใช่ค่ะ
Pocket Money
ครับ มาแสนหนึ่งนะครับ
มาแสนหนึ่ง คนในโรงงานก็แตกตื่นกันใหญ่เลย
ตื่นครับเป็นกระแสแล้วก็สำคัญนะครับ เรื่องของแรงจูงใจนะครับใช้เวลาแค่หลังเลิกงานกับวันอาทิตย์
ครับ
มันพลิกชีวิตได้นะครับ
ครับ
มันทำแล้วได้จริงๆนะครับ
อืม
มันคุ้มค่ากับการลงแรงทำนะครับ
แค่หลังเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์
ครับผม
ก็พลิกชีวิตได้
ครับ
นี่คือจุดที่เราใช้สร้างความน่าสนใจให้กับธุรกิจของเรา
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีวิธีการเปลี่ยนจากผู้บริโภคธรรมดาธรรมดาให้กลายมาเป็นนักธุรกิจไหมครับ
คือเรื่องของแผนการตลาดนะครับผู้บริโภคเนี่ยจริงๆลึกๆเขาอาจจะอยากได้
วิ ครับ
รายได้เพิ่มอยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่พูดในขณะนั้น
รายได้ทุกคนอืม
แต่การความถี่ที่เราเข้าไปหาหรือไปถามไถ่เนี่ยมันเป็นช่องมีช่องอยู่ให้เราเนี่ยนำเสนอแผนได้นะครับและก็สลิปคอมมิชชั่นจำเป็นต้องโชว์มากน้อยให้โชว์ครับ
ครับ
ว่ามันได้จริงๆตัวเลขเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างมันจะโปร่งใสหมด
อืม ครับ
บอกทุกอย่างดัชนีการพัฒนาองค์กรเขาจะบอกทุกอย่างนะครับเราสามารถใช้ตัวนั้นเปิดใจได้
อืม
คือความเชื่อถือมันจะมาจากเอกสารหรือว่าความ มีเอกสารยืนยันนะครับ
ครับ
จุดหนึ่งนะครับ
ดังนั้นผู้บริโภคแรกๆเราก็ให้เขาใช้สินค้าแต่ต่อจากนั้นเราก็พยายามหมั่นนำเสนอความสำเร็จ
ครับ
ใช่ค่ะ
หรือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับประมาณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
ฮะ
เพราะว่าเขาใช้สินค้าเนี่ยส่วนหนึ่งเขาคาดหวังการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นธุรกิจที่แปลกนะครับ
ครับ ครับ
Giffarine คนจะจ้องมากนะครับ
อืม
ถ้าเราสำเร็จนี่ก็เป็นอีกแรงเหวี่ยงนะครับส่วนใหญ่นะครับ
อืม
คืออดทนให้ได้มันก็จะได้จริงๆส่วนใหญ่ก็จะหยุดเพราะว่าตัวเราเนี่ยหยุดก่อน
ครับ อืม
ความสำเร็จใกล้จะถึงแล้วดันไปหยุดซะก่อน
ครับ
นะครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องของความสำเร็จของเราเนี่ยมาจากการสร้างความสำเร็จให้ผู้อื่นด้วย
อืม
นั่นก็คือการสร้าง downline ของเราให้เป็นผู้นำที่แข็งแรง เรามีวิธีการสร้างผู้นำในทีมเรา downline ที่เดินตามเรามาทำไงให้เขาเก่งฮะ
ถ้าคิดว่าเขาใช่นะครับคือมาจากการวางแผนนะครับ
ดูยังไงอ่ะเออ
ถ้าด้วย
แผนผังองค์กรเป็นเรื่อง
ใช่
วิเคราะห์
สำคัญ
อ๋อ
แผนผังระยะธุรกิจต่อเดือนสถิติครับจำเป็นต้องมีนะครับ
ครับ
สามเดือนย้อนหลังเป็นยังไงคนนี้มีการแนะนำคนข้างๆไหมเราจะวิเคราะห์จากแผนผังองค์กรและก็ยอดธุรกิจในการใช้สินค้าเขาถ้าคนนี้น่าจะใช่เราก็ลงเข้าไปคุยทำความเข้าใจเปิดใจเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
และก็สำคัญลงประกบครับ ระยะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องลงประกบ
แปลว่าเราดูแผนผังองค์กรตลอด
ค่ะดู
สำคัญครับตัวนี้สำคัญมาก
แล้วเราก็รู้เลยว่า คุณหนึ่ง คุณสอง คุณสาม คุณสี่ คุณห้าเนี่ย ใครมีอัตราการเติบโตมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะ
ครับ วัดได้ด้วยสถิติแล้วก็แผนผังองค์กรนะครับมันเป็นทิศทางของเราซึ่งเราไม่มีประสบการณ์แต่ว่าทางบริษัทใหญ่ทางอินทาถึงว่าทางห้องประชุมนี้เขาจะให้ข้อมูลเรื่องการดูเรื่องการวิเคราะห์ผู้มุ่งหวัง
ครับ ครับ เราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยกลับไปที่บ้าน เรามีการไปทบทวนไหมครับว่า เหมือนนักเรียนเขาก็มีการบ้านอะแต่เรากลับไปที่บ้านเนี่ย เวลาเราบริหารเครือข่ายเรากลับไปเราไปทบทวนกันเรื่องอะไร
ส่วนมากนะครับจะเป็นสรุปภาคสนามที่เราไปในเคสนั้นๆทุกเคสที่เราไปเจอ
ทุกวัน ทุกเคสที่ไป
คุยกัน
ใช่ครับมันจะมี
ก็นั่งคุย
ปรึกษากัน
ปฏิเสธและก็เห็นด้วยใช่ไหมครับ
กัน
ที่
คนที่
อ่า
ปฏิเสธเพราะอะไรที่เห็น
ปฏิเสธน่ะ ใช่ครับ
ก็คือถึงบ้านปั๊บเราก็นั่งคุยกันสามีภรรยาสองคนเออวันนี้ไปบ้านนี้
ด้วย ใช่ค่ะ ได้เพราะ
ถ้าเขาพูดถ้าที่เขายอมสมัคร เพราะอะไรเขาน่าจะชอบอะไร
อืม ใช่ค่ะ
หรือเอ๊ะทำไมบ้านนี้เราไปหาแล้วเขาไม่สนใจเขาปฏิเสธ สรุปเคสว่างั้นเถอะ
ครับแต่ละเคสแต่ละเคสที่เราไปเจอนะ
ใช่ค่ะ
อ่าสมมุติเขาปฏิเสธนี่เราก็ต้องหาวิธีการใหม่
ครับปัญหา ครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่คือการประเมินผลงานว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ทำอย่างนี้เป็นประจ
เป็นประจำ
ทุกเคสที่เราไปกันนะครับ
ำครับ แหม เป็นครอบครัวที่น่ารักมากทีเดียวนะครับ มีการ ซ้อมกันด้วยนะซักซ้อมนะไม่ใช่ซ้อมอย่างนั้นนะ <laughs> หมายถึงว่าซักซ้อมวิธีการพูดวิธีการนำเสนอแล้วก็มีการประเมินผลเอ่อกรณีที่เราไปต้องไปเชิญผู้มุ่งหวังด้วยนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการปฏิบัติอย่างตั้งใจจริงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องของความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจนี้กันบ้างว่าทั้งคู่ได้รับอะไรจาก Giffarine ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
คือในส่วนตัวผมนะครับคือตอบโจทย์เรื่องของธุรกิจ ซึ่งผมก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตอนเข้ามาใหม่ๆผมคิดว่าจะเปิดร้านซ่อมแต่ด้วยปัจจัยองค์ประกอบ
ครับ
ทำเลครับสต็อกสินค้า
ครับ
และก็กลุ่มลูกค้านะครับ มันทำให้ผมต้องหยุดโครงการนั้นไว้ แต่พอดี
ครับ
Giffarine เข้ามาเสร็จเนี่ยครับ มันเติมเต็มเรื่องของธุรกิจ มันเป็นอะไรที่เป็นเราสร้างขึ้นมาและเป็นของเราเองจริงๆนะครับ
ครับ
เหนื่อยเนี่ยไม่เสียดายนะครับ ถ้าเสียดายแล้วเรา
ครับ
ทุ่มเทไปแล้วมีแต่ความเสี่ยงมีคู่แข่งเนี่ยลำบาก
อ่า
แต่ว่ากิฟฟารีนไม่ใช่อย่างนั้นมันสบายใจนะครับ
ครับ ครับ
ที่สำคัญอ่ะ ลูกมีโอกาสได้เรียน
ครับ
แต่โรงเรียนทั่วไปนะครับมันเป็นเอกชนนะครับ
อืม
เทอมสองคนก็ ห้าหมื่น นะครับ
ต่อ
อืม
ต่อเทอมปีนึง
เทอม
ต่อเทอม
ก็น่าจะแสนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ยกระดับ เพื่อให้สิ่งนี้ดีที่สุดให้กับลูกนะครับเพราะแรงบันดาลใจของเราของทั้งสองคนนะ
ครับ
ทำไมมีกิฟฟารีน
คือลูกนะครับ